ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่วังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นทางผ่านของผมที่จะผ่านไปจังหวัดเลย แล้วก็อีกจังหวัด อุดรธานี แล้วก็จะเข้าไปที่สกลนครและ นครพนมนะครับ ผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเจ๊กุ้งนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Chef Family ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ แต่วันนี้ผมได้เห็นร้าน อาหารร้านหนึ่งนะครับ ผมกำลังขับรถผ่านมาเห็นมันสะดุดตา วันนี้ผมก็เลยได้แวะทานอาหารที่ร้านนี้ ชื่อว่าร้านเจ๊กุ้งนะครับ เจ๊กุ้ง มีทั้งอาหารไทยอาหารอีสาน แล้วก็อาหารพื้นถิ่นนะครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเมนูของร้านเจ๊กุ้ง อยู่ที่วังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ตรงทางเลี่ยงเมืองทางออกมาทาง จังหวัดเลยนี่แหละครับ ที่ผมจะไปเดินทางไปที่เลยนี่แหละครับ เมนูก็มีหลากหลายมากที่ผมสะดุดตาคือเหลายกร้านอ๋อหรือว่าตำเกาเหลานั่นเองเดี๋ยวผมจะลองสั่งมานะครับ มีเมนูหลากหลายครับ มียำแซลมอนก็มีนะครับ ผมแล้วก็มีเมนูขนมจีนน้ำยาเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้โหแล้วก็มี กะเพราถาดนะครับกะเพราถาดก็มีขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาปลาน้ำเงี้ยวนะครับ สั่งเป็นชุดก็ได้สั่งกลับบ้านก็ได้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบร้านของเขานะครับ ผมเป็นร้านเล็ก ๆ นะครับทำสำหรับครอบครัวทำขายกันเองนะครับ ผมก็ได้มาเสิร์ฟเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เมนูแรกเราก็มาแล้วนะครับ เป็นกะเพราถาดนะครับ ผมสั่งเป็นกะเพราเนื้อนะครับ เป็นถาดไปเขาก็จะมีกะเพรา มีไข่ดาว มีหมูยอ มีแตงกวานะครับ มีน้ำซุปมาให้นะครับ เป็นกะเพราถาดนะครับ ที่สองก็มาอีกแล้วนะครับ เอาหมดเลยเหรอ ยอนรออะไรอยู่ ยอนรออะไรอยู่ตรงนี้
ข้าวผัด
รอข้าวผัด รอข้าวผัด แล้วสั่งข้าวผัดอะไรนะ ข้าวผัดไข่ ไข่ดาวเหรอ ข้าวผัดไข่ไข่ดาว ตอนนี้เราก็กินข้าวอวดเด็กน้อยไปก่อนนะครับ เด็กน้อยยังไม่ได้ข้าวผัดนะครับ เด็กน้อยยังไม่ได้ข้าวผัดคนเดียวนะครับ ตอนนี้พ่อก็ได้แล้วนะครับ นี่ได้ผัดกะเพราแล้วดินสอ เรากินไข่ดาวจนหมดแล้ว ไม่ได้ข้าวผัดเลย
ได้เยอะ เอ้ย อธิบายอยู่เลย ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะครับ อร่อยครับ
ค่ะ
โดนอยู่กินแบบนั้นนะ <laughs> นี่เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่ไหนนะ นครพนมต่อเหรอ
ใช่
ใช่เราไปนครพนมต่อ โอเค บ๊ายบายเดี๋ยวไปนครพนมต่อ
สวัสดีค่ะร้านเจ๊กุ้งอยู่ตรง เลยท่ากะหรี่เสมามาหน่อยนึงนะคะฝากร้านด้วยนะคะ
ครับผมครับ